สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมพี่น้องครับผม เรามาตามกันต่อนะครับผมกับแนวทางสูตรคำนวณหวยฮานอยนะครับผมเนาะของวันที่ 29เด้อพี่น้องเด้อของวันที่ 29ครับผมวันอังคาร 29 เดือนตุลาคมนะครับผมเรามาตามกันต่อครับผมแนวทางปังๆอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมของวันนี้นะครับผมพี่น้องครับผมเรามาดูของงวดเมื่อวานนี้ครับผมสถิติ นะครับผมเนาะผลงานของงวดเมื่อวานนี้ครับผมของวันจันทร์ที่ผ่านมาพี่น้องครับผมของวันจันทร์ที่ 28ได้พี่น้องเด้อก็ปังๆกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะเกือบตายนะครับผมเนาะเกือบไม่รอดนะครับผมเนาะ มาปังรอบสุดท้ายพอดีใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับผมมาดูทวนสถิติย้อนหลังกันก่อนสักนิดนึงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมเนาะเมื่อวานนี้พี่น้องครับผมเริ่มตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับผมรอบแรกปังๆมากครับผมเนาะรอบแรก8 6 0 0 4ครับผมของลาวสตาร์เด้อพี่น้องเด้อเข้าตรงๆนะครับผมเนาะแตก3ตัวเมื่อวานนี้ครับผมเนาะลาวสตาร์รอบแรกนะครับผม8 6 0นะครับผมเนาะพี่น้องนะแล้วได้40ด้วยพี่น้องครับผมเข้าตัวนี้ด้วย40เด้อพี่น้องเด้อ4004นะครับผมเนาะได้รูด4รูด8อีกพี่น้องครับผมได้รูด4รูด8อีกเด้อพี่น้องเด้อรอบแรกลาวสตาร์นะครับผมเนาะก็มันๆกันนะครับผมเนาะแต่รอบที่2พี่น้องครับผมรอบที่2เฉพาะกิจกับกาชาดไม่เข้าพี่น้องครับผมเนาะไม่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเฉพาะกิจนะครับผมเนาะ6 9 2 2 5 2 2 3ไม่มีนะครับผมเนาะไม่มี2มี3นะครับผมเนาะ6 9ก็ไม่มีถือว่าไม่ผ่านครับผม2รอบนี้ไม่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อรอบพิเศษพี่น้องครับผมรอบพิเศษนะครับผมนอยพิเศษครับผมกับนอยพิเศษทัศน์นะครับผมเนาะ5 1 4 7 5 9 5 6 7 4นะครับผมไม่มีครับผมเนาะได้แต่รูด4นะครับผมเนาะได้ตัวนี้รูด4ได้พี่น้องเด้อได้รูด4นะครับผมเนาะได้รูด4ครับผมเนาะสองชุดนี้ได้รูด4นะครับผมตัวเจาะไม่เข้าตัวเจาะตัววินไม่เข้าครับผมเนาะตัวเจาะไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อตัววินก็ไม่เข้านะครับผมเนาะ แต่รอบสุดท้ายนะครับผมพี่น้องครับผมรอบปกตินี่ไม่เข้า2 7 7 8 2 5นะครับผมเนาะ2 4 2 5 7 8ไม่เข้าพี่น้องครับผม ไม่เข้าชุดวินก็ไม่เข้าปกตินะครับผมเนาะชุดเจาะก็ไม่เข้าพี่น้องครับผมเนาะ ไม่ผ่านครับผมเนาะ รอบสุดท้ายพี่น้องครับผมรอบสุดท้ายเกือบไม่รอดพี่น้องเนาะเกือบหลับแต่กลับมาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ VIP พี่น้องครับเมื่อวานนี้ครับผม64414แล้วก็ V พัด14487พี่น้องเอ้ยเข้า4เต็มๆเลยนะครับผมเนาะวิ่งรูด4เบิ้ล4พี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะ วิ่งรูด4เบิ้ล4ครับผมเนาะนี่ตัวเจาะเข้า4ด้วยครับผมตัวเจาะตัวรูดเข้าครับผมเนาะ4 4ครับผมเนาะเนี่ยตัวเบิ้ลก็เข้าครับผมเนาะ ชุดเต็มก็เข้า4 4พี่น้องเอ้ย ตัวรูดก็เข้าพี่น้องครับผมเนาะ ปังๆมากครับผมเข้ารูด8ด้วยครับผมเนาะ เข้ารูด8ด้วยถือว่าผ่านพี่น้องครับผมเนาะเกือบไม่รอดนะครับผมเกือบหลับแต่กลับมาได้โชคช่วยพอดีพี่น้องครับผม4 4ปังมากครับผมเนาะ เห็นไหมครับผมเนาะพี่น้องหลายท่าน ก็คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับผมเนาะก็กลับมาได้รอบสุดท้ายได้คืนพอดีพี่น้องครับผมได้กำไรด้วยเนาะปังๆเลยครับผมได้กำไรด้วยนะพี่น้องวิ่งรูด4เบิ้ล4ได้4หมดครับผมรอบแรกกับรอบสุดท้ายนะครับผมเนาะปังมากครับผม ก็ยังเดินดียังไปได้ดีต่อเนื่องนะครับผมเนาะกับสูตรนี้พี่น้องครับผมมาตามต่อครับผมกับวันนี้พี่น้องครับผม ของวันที่29นะครับผมเนาะของวันที่29นะครับผมตุลาคมนะพี่น้องเนาะตุลาคม2567มากเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับผมเนาะชุดวินก็ได้ตามนี้ครับผมชุดได้มาแล้วครับผมเนาะนี่แหละตัวเด่นพี่น้องครับผมงวดนี้เด่น3กับเด่น4เด้อเด่น3มาซองตัวเด่น4ครับผมเนาะ มา นี่ชุดเต็มครับผมเนาะ ชุดเต็ม ชุดเต็มครับผมเนาะเอาชุดเต็มไปก่อนชุดเต็มชุดวิ่งรูดนะครับผมเนาะ รูด3กับ4พี่น้องครับผมเนาะรูด3กับ4เด้อชุดเต็ม รูด3กับ4นะครับผมเนาะรูด3กับ4นะครับผม3ก่อนครับผม37 36ตามนี้ครับผม37 36 33ครับผมเนาะระวังเบิ้ลอีกเรื่องวันนี้ครับผมเบิ้ล33ตัวเดียวนะครับผมเนาะ37ครับผมเนาะ37 36 37 36 33ครับผมเนาะตัวหลุดตัวเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็4ครับผมเนาะเอา4มา4อะไร43ครับผมเนาะ43 47 46นะครับผมเนาะตามนี้นะครับผมเนาะสำหรับชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มชุดนี้ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP VIP พัดปกติพัดพิเศษพัดเล่นได้หมดเลยพี่น้องครับผมอย่าลืมชุดนี้เด้อชุดเต็มนี้เล่นได้ทุกรอบอย่าลืมนะครับผมเนาะจับวินให้นะครับผมจับวิน3 7 6 4 8นะครับผมเนาะ3 7 6 4 8 3 7 6 4 8นะครับผมเนาะผมชอบ8หรือใครจะเอา2ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมตามนี้ ต่อไปชุดเจาะนะครับผมชุดเจาะ ชุดเจาะครับผมชุดเจาะครับผมชุดเจาะ3รอบนะครับผม3หน่อยครับผมเนาะชุดเจาะ3หน่อยเอา3หน่อยนะครับผมเนาะ พิเศษครับผมพิเศษ กับพิเศษพัด ปกติกับปกพัดนะครับผมเนาะ VIP กับ V พัดนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะ3รอบชุดเจาะ3รอบนะครับผมเนาะรอบแรกพิเศษพี่น้องครับผมพิเศษก็ตามนี้เลยครับผมพิเศษ ปกติ VIP ครับผมเนาะตามนี้นะครับผมเนาะหรือว่าใครชอบวินอยู่ในนี้ก็ไปวินกันเองก็ได้ครับผมชุดเจาะถ้าไม่ชอบตามที่ผมเจาะให้เด้อพี่น้องเด้ออ้าวเจาะชุดแรกครับผมเนาะพิเศษครับผมพิเศษกระเด็น4อยู่แล้วพี่น้องเอา4เลยนะครับผมเนาะ ชุดเจาะเอา4นะครับผมเนาะมา4อะไรดี40 48 47อยู่นี้เลยครับผมเนาะ40 48 47นะครับผมนะ แล้วรอบปกติพี่น้องครับผมรอบปกติเอาอะไรดี แต่4มันมาแรง4มันมาเยอะเอา4อีกครับผมนะเอา4ผมเอา4นะครับผมนะผมเอา4ครับผมนะพี่น้องจะเอา3เอา2ก็ได้จุดนี้ครับผมไปวินกันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาจุดนี้ไปวินกันก็ได้หรือผมวินให้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมนะเอา42ครับผมนะ42 45 43ครับผมนะVIP ครับผมนะ VIP เหลือ3ครับผมนะเอา3เลย3มาแรง3 2ตัวนะครับผมเนาะ3มีอยู่2ตัวเกต2ตัวเอาตามนี้ครับผม37 36 33เอาตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ตามนี้เลยนะครับผมเนาะพี่น้องดูเอานะครับผมชอบตามที่ผม เจาะให้ก็เอาตามนี้เลยนะครับผมเอาชุดวินนะครับผมชุดวินวินชุดเจาะนะครับผมพิเศษนะครับผมเนาะก็4 0 8 7ปกติ4 2 5 3 VIP 3 7 6 3 7 6 0ครับผมเอา0 0มีอยู่ตัวหนึ่งครับผมเนาะ0ก็มาแรงเหมือนเดิมนะครับผมเนาะตามนี้นะครับผมพี่น้องครับผมแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฮานอยวันนี้นะครับผมเย็นวันนี้วันที่29ตุลาคมนะพี่น้องเนาะ ชุดเต็มวิ่งลูด4กับ3พี่น้องครับผมอย่าลืมชุดเต็มชุดนี้นะครับผมเนาะชุดเต็มชุดนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเล่นได้ตั้งแต่ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP ครับผมเนาะรูดเบาๆไปได้ทุกรอบพี่น้องครับผมไม่ขาดทุนถ้ารูดนะพี่น้องเด้อพี่น้องเคยตามหลายหลายหลายวันมาแล้วครับผมสังเกตดูดีๆส่วนมากตัวรูดนี่ไม่พลาดนะครับผมเนาะอยู่นี่นะครับผมเนาะตัวรูดนี่ไม่พลาดเด้อพี่น้องเด้อจุดเจาะมีพลาดมั่งเข้ามั่งแต่ถ้าใครอยาก อะไรทุนเยอะเจาะรูดด้วยเจาะด้วยก็ชุดเจาะนี่ก็ได้พี่น้องครับผมเนาะ ชอบเสี่ยงโชคครับผมเนาะถ้าเข้าก็เข้าเต็มๆถ้าหลุดก็คือไม่มีเลยนะครับผมแต่สายรูดนี่มีมาแน่นอนครับผมเนาะเกือบทุกรอบพี่น้องครับผม ตามนี้นะครับผมพี่น้องครับผม ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมเนาะพี่น้องทางเพจ Facebook ด้วยนะครับผมเนาะที่ดูคลิปที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมเนาะแล้วก็พี่น้องทางกลุ่มด้วยครับผมกลุ่มไลน์กลุ่มเพจด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็พี่น้องทาง YouTube ก็กราบขอบพระคุณทุกช่องทางนะครับผมทุกช่องทางการติดตามนะครับผมบ่าว กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมที่เสียสละเวลาเล็กๆน้อยๆมาดูคลิปให้บ่าวนะครับผมก็ขอให้พี่น้องของผมของบ่าวทุกท่านจงโชคดีทุกๆวันตลอดไปนะพี่น้องเนาะแบ่งปันกันไปพี่น้องครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับผม ขอให้พี่น้องทุกท่านปังๆครับผมสำหรับวันนี้ครับผมฮานอย2ฮานอยนะครับผมเนาะวันที่29วันอังคารที่29นะครับผมเนาะก็อย่าลืมพี่น้องทางเพจด้วยนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณ มากๆครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม